ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้กะเหมือนเดิมเช่นเคยครับพบกันอีกแล้วครับกะ มา เล่นน้ำอาจารย์ใหญ่เฮาอีกหนึ่งท่านครับกะ บ้านเดียวกันแหละครับคุณพ่อเฉวียนว่าหันกะไปแวะเฮียนคุณพ่อเฉวียนมาแล้วบัดนี้ก็เลย เห็นคุณพ่อดวงเย็นเฮานะครับเนาะมื้อนั้นไปเล่นน้ำคุณพ่อเฉวียนกะคุยกันว่าเราเฮ็ดเพนียดว่าซั่นว่าก็เลย สิแวะมาเบิ่งเห็นว่า มีเทิงเพนียดเฮ็ดแล้วก็ ว่าสิมีนก แบ่ง ตัวหนึ่งพร้อมว่าซั่น ว่า เอามาแล้วแล้วก็บ่ค่อยได้ต่อว่าซั่นว่าแต่แล้วว่ามีคนอยากได้ก็สิแบ่งอยู่ว่าซั่นผมก็เลยนี่แหละครับเข้ามาเบิ่งก็มาฮอดเฮียนเราเราก็อยู่เฮียนอยู่พอดีอยู่ นี่ครับก็กำลังนั่งเฮ็ดเพนียดพอดีเอาครับคุณพ่อดวงเย็นสวัสดีครับผม
ก็ดี
เป็นไงพ่อ
อ่า
อยู่ดีมีแฮงคือเก่าบ่เด้อเนี่ย
สำบาย
โอ้ อัน คือว่า เฮ็ดเพนียดเองกันนี่ติอันเฮ็ดอ่ะ
เออนี่นี่ละนี่ละนี่
โอ้ใส่เบิ่ง ปื๊ดนี่ครับ บักทีเลย
เออเอาพี่เลย
เอาทีเลยว่าซั่นว่านี่ครับ โอ้เฮ็ดสิเฮ็ดค้อนเทิงเลยเฮ็ดจังไดน่ะพ่อเฮ็ดหรือเฮ็ดเป็นธรรมดา
ตอนธรรมดาธรรมดา
โอ้เฮ็ดค้อนธรรมดาแต่ว่าเฮ็ดเป็นเอิกไม้ตะโกนี่เนาะ
เออ
โอ้ก็สิเบากว่าเก่าอยู่บัดเนี่ย
แต่มันเบา
แต่เก่าพอใส่ไม้อีหยังอันเพนียดสิใส่แต่เก่าอ่ะ
ไว้ใช้ไม้พาไม้
โอ้มันเป็นไม้พา
เออ
เป็นชั้นเดียวเนี่ยบ่พ่อ
เออชั้นเดียวนี่ละ
โอ้พ่อเคยใส่อันเพนียดสองชั้นป่ะ
บ้า
เป็นไหนบ่บ่อยากใส่เลยแต่
มันเอาขึ้นต้นไม้ยาก
โอ้ มันเอาขึ้นต้นไม้ยาก
เออ
เออเนาะก็เลยเฮ็ดสารเดียวใส่เองเลยบัดเนี่ย
เออ
อืม ได้ไปต่อนกจักเที่ยบ่พ่อเด้อเนี่ย
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปยักเถีย
โอ้ การเฮ็ดอันนี้แล้วๆก็สิได้ไปอยู่ว่าบัดเนี่ย
เอออันนี้นี่แล้วพอละ
เออ
ไป
นี่ครับก็เล่ากะเหมือนก็ไปเรียนน้ำ กันกับอยู่เฮียนคุณพ่อเฉวียนพุ่นละบัดนี้ว่า เอานี่ครับแล้วก็ไปหาเบิ้งลวดเบิ้งอันนี้เดี๋ยวพอเอาไปลองเฮ็ดน้ำจากอันแน่ว่าซั่นว่าก็นึกว่าแต่เราสิเฮ็ดค้อนบนแต่ว่าบ่แม่นครับ เราเฮ็ดไอ้เฮ็ดธรรมดาเนี่ยโอ้ที ที่บักขนาดเลยนี่ ก็นี่ครับบ่รวมนิ้วมือแล้วนี่ไป แล้วว่ามันกันนกกระปูดดีว่าซั่นว่า เฮ็ดแล้วแล้วก็ มานั่งเล่นเลยแต่ว่า
อันนั้น
ใส่ใส่แล้วแล้วอ่ะ
เออนั่งเหรียญบ่ต้องกังวลเลย
อืมนั่งเล่นกับหมู่พวกเลยบ่ต้องเข้าไปวนเลยล่ะติ
มาว่ากังวลว่าที่
อื มนี่ครับ
ว่านกที่ตาย
แต่ว่าเราจะเฮ็ดเป็นชั้นชั้นตบธรรมดาว่าซั่นเฮ็ดเป็นค้อนธรรมดานี่ล่ะ แล้วว่า ขอนบนบ่อยากลองเฮ็ดเบิ่งเลยบ่อยากลองใส่เบิ่งเลยเป็นไง
บ่มักละ
โอ้บ่มัก โอ้บ่มัก
บ่มัก
โอ้มักชั้นเดียวนี่แหละติ
ชั้นเดียวธรรมดาคือเก่า
อืมสองชั้นก็ขึ้นยาก
ขึ้นยาก
เบ่งไหนขึ้นทางหนึ่งทางหนึ่งลันนึงที่เดียว
นั่นแล้ว
มันก็เป็นคือว่าแล้วเนาะครับเนาะก็ขึ้นทางหนึ่งทางหนึ่งเดี๋ยวลันคุณพ่อก็เลยบ่มัก
บ่
ส่วนตัวแล้วแล้วก็มักชั้นเดียวแล้ว
มักชั้นเดียว
เฮ็ดใส่เองเลยว่าซั่นหลังนี่เอาที่ที่ว่าซั่นว่า
ที่ที่
อืม นกก็บ่ค่อยได้ไปตอนเนาะ
นกกับพระธาตุได้ไปต่อ
คือว่าได้นกมาใหม่นำติพ่อ
ได้นกมาใหม่สองตัว
สองตัวสองตัวนี่แบ่งแบ่งบ่
แบ่งตัวหนึ่ง
โอ้แบ่งตัวหนึ่งแต่ว่าตัวหนึ่งตัวหนึ่งสิเอาไว้
เอาตัวหนึ่งที่เอาไว้
โอ้
เพราะว่าตัวเอาไว้มันเสียงไง
โอ้ครับก็
มักนกเสียงไง
ยังมาครับคุณพ่อแล้วก็ธรรมดา
แต่ว่าตัวที่แบ่งนี่ก็กลางพานพุ่นละ
โอ้เสียงกลางพันอยู่
อ่า
แต่ว่ามันบ่มักเสียงคือตัวนั้นตัวนั้นมันเสียงไงพอก็เลยมักตัวนั้นหลายกว่า
อ่า อ่า
ตัวนี้ก็คือกลางพัน
กลางพาน
อ๋อเป็นเสียงเจ้ากุ๊กเหรอพ่อ
กุกเดียวโคโต
โอ้เป็นนกกุ๊กเดียวสู่ตัวได้มาใหม่ว่าซั่นก็ มารอบที่แล้วตะกี้ก็คุณพ่อก็อันสองตัวที่ว่ามาตะพูนมาถ่ายคลิปตะพูนยังบ่
หน่วยเบิดแล้ว
โอ้เบิดแล้วเตะ โอ้อันนี้เป็นนกสุดสุดใหม่มาเท่านั้นสองตัวเนี่ยโอ้เป็นนกสุดใหม่ทั้งสองตัวเลยว่าซั่น
ขายเบิดแล้ว
ได้มาใหม่
ไม่
คันแบ่งสิหลายปานใดพอราคาประมาณจักเท่า
กะจิตเท่ากว่าๆนี่ละ
เอาเท่ากว่า เท่ากว่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวนั่งคุยกับคุณพ่อเดี๋ยว อยู่ใส่พอนกหอยอยู่นี่บ่
นี่เด้
โอ้ตัวนี้เด้
แอบตรงนี้
โอ้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
เอาปวดลงมามึงเลย
อ๋อครับครับเดี๋ยวเอาขออนุญาตเดี๋ยวคุณพ่อเดี๋ยวเอานกลงมาเบิ่งตัวตนกันครับเฮาบัดเนี่ย เอาครับกะ เอา นกของคุณพ่อตัวที่ว่าแล้วว่าแล้วสิแบ่งลงมาเบิ่ง เดี๋ยวครับ โอ้ แล้วตุ่มเฮ็ดเองกับเฮ็ดทีเลยนะนี่นะพ่อเนาะ
ที่
โอ้
กันนกจอกของกินเนี่ย
กันนกจอกว่าซั่น อืมนี่ครับตัวตนเดี๋ยวมันเข้าไปไกลบ่ได้ครับผมอยากมันตื่น
เสียงซ้ำกันนี่ละ
อืม นี่ครับไลกุ๊กเดียวเดี๋ยวพ่อ
คุกเดียว เพราะว่าได้หลายตัวเลยดิ
ตัวเนี่ย โอ้อยู่น้ำเจ้าของ
นกไม่อยู่แต่ว่าได้หลายตัวแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่ดีเนี่ยเนาะพ่อเนาะ ตัวใหญ่ดีอยู่ครับก็ เบิ่งเอาครับไล่ถือตาผู้ใดพ่อก็ เท้ากลัวๆว่าซั่นว่าก็สิบ่ถึงสองดอกติเนาะพ่อเนาะ
ว่า เท่าหานี่ละ
โอ้เท้าหาโอ้นี่ครับ หนึ่งเท้าหนึ่งม่วง ครับมัน ตุ่มกันคุณพ่อแล้วเฮ็ดทีครับมันก็เลย ไทยได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าไปเจอตุ่มห้างมันก็สิถ่ายได้รายละเอียดได้หลายกว่านี้อยู่ ครับนกอะมันน่ะ ตื่นหน้าแปลกอยู่จักหน่อยอยู่ครับ อืม โอ้ตั้งแต่ได้มาอยู่น้ำกันก็ใส่เทียเดียว
ใช่เทียเดียว
กับ
เขาเข่าจนว่าถึกแล้วบนหลังผู้เฝ้า
โอ้
ตอนพอไปหาลวดลูกนะผู้กลับขึ้นมาว่าโอ้ยถึกแล้วนกเจ้า คู่ว่าเท้าจะเทีย
พอได้ฟังคารมมันไปน่ะ มันเฮ็ดดีปะ
มันเลย โอ้เหตุไข่เติบอยู่
โอ้เฮ็ดไข่เติบอยู่เนาะ
อ่า
อืมนี่ครับ นี่ครับก็เป็นนกกุกเดียวซั่นว่าคุณพ่อว่าเสียงกลางผ่าน
การ
กลางไปทางใหญ่พุ่นละ ก็ราคาก็หนึ่งเท่าหนึ่งม่วงว่าซั่น ก็สิบห้าใบแดงล่ะครับเอาง่ายๆซะอ่า ก็ผู้ใดที่ว่าอยู่เขตบริเวณนี้ก็เข้ามาเบิ่งเอาครับแต่ว่าคัน คุณพ่อแล้วก็บ่ได้ส่งอยู่แล้ว นกเพนียดส่วนมากกับผู้เฒ่าแถวบ้านเฮาเพิ่นก็บ่ค่อยได้ส่งกันหรอกครับก็มีแต่แบบ ให้ผู้ที่ว่าอยากได้เขามาเบิ่งเขามาเลือกมาชมเอาเองเบิ่งด้วยตาตัวเองครับงั้นง่ายดี อืม ส่วนตัวคุณพ่อเนี่ยก็สิมัก มักกงทีเนาะของขลังเลยเนาะ
ของที่
<laughs> กงกะที่เพนียดกะที่ครับแล้วว่าเอาที่อย่างเดียวเลยว่าซั่น อืม นี่ครับไลฟ์ก็ถือตาผู้ใดบ่ก็เบิ่งเอาครับเพราะว่า ผมก็ ถ่ายใกล้ได้ใกล้ประมาณนี้ละ ได้มาแต่เขตเฮาบ่เนี่ยพานกตัวเนี่ย
นกอุดร
โอ้นกอุดร โอ
นกก็มาตู้อุด้ร
นกออกมาจากอุดรครับเริ่มเริ่มต้นมาอุดรโอ้ สังเกตเบิ่งอยู่เลยครับนกอุดรนี่ตั้งแต่ น้ำอันหน้าตัวออกมาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่โอ้นกอุดรตัวใหญ่เนาะ สังเกตเบิ่งหลายตัวแล้วล่ะ นกเขตอุดรนี่ตัวใหญ่อีหลี ทางเฮาบ่ซ้ำใหญ่ปานนี้เนาะแม่นบ่
นกบ้านเขาเจ้าว่ามีแต่นกวาหรือว่า
อืม
มีแต่ตัววาดีๆ
โอ้ ว่าอยู่น้ำเขาว่าได้หลายเลยติ
วางท่านอยู่น้ำเจ้าของเก่าเพิ่น
อืมแต่แต่ มาอยู่น้ำพอกัน
เอาไปใช้เทเดียวเขาเขาอยู่หังบ่เหยียบ
เออ อืม มีแบงตัวเดียวซะมีติมีตัวอื่นอีกแบงอีกวะ
มีกับตัวใหญ่นี่เดียว
โอ้ ตัวใดก็ที่ว่าคูยกปีกอะ
อยู่เฮียนหลังเขา
โอ้ ตัวนั้นจะกุกปะ
กุกเดียว
โอ้ตัวนั้นก็กุกเดียวคือกัน
มีมีแต่นกกุกเดียวนกสองกุกว่าเอา
โอ้มีแต่นกกุกเดียว โอ้นกสองกุกบ่เอา
นกสองกุกคือคือจำนายเลย คันมาขันให้ฟังได้ยินว่าสองกุกก็คือจำนายเลย
โอ
ว่าเอาไว้
้ ก็ส่วนตัวคุณพ่อแล้วก็บ่บ่มักนกสองกุกแต่ใดครับก็ตามที่สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกๆ อืม นี่ครับก็
ตัวนี้ก็ยกดิ
โอ้คู่โยปีกัน
อ่า หางยกข้างเดียวตัวเนี้ย
อ๋อ นะครับอีกตัวหนึ่ง เอาลงมาเบิ่งได้บ่พ่อตัวนั้นน่ะ
ได้เอามาเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ขออนุญาตคุณพ่อไปเอานกตัวนั้นลงมาเบิ่งครับ อืม นี่ครับอีกตัวหนึ่ง
ยกใช่ไหม
เบิ่งมันคู่กันก่อน อืม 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 นี่ครับเสียงก็ประมาณนี้ ตัวนี้ลูกลูกพ่อเถอะพ่อ มันก็เป็นดัง แม่นปะ
เขาก็ว่าเขาต่อได้แต่ว่าเขาเดี๋ยวเบิ่งว่าลูกเพาะ
โอ้
ว่านกผู้ผสมเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเขาว่าเขาต่อได้มา
โอ้เขาต่อได้แต่ว่าอาจจะเป็นนกรุดนกปล่อยอย่างที่ก็เป็นไปได้เนาะพ่อเนาะ
เออจะเป็นยังไงจะเป็นไปได้
อืมแต่ว่าส่วนตัวพ่อเบิ่งแล้วพ่อว่ามันเป็นนกเพาะแท้ๆล่ะติ
อืม
โอ้สิเป็นนะครับสิเป็นนกเพาะคือคือพ่อว่าเนี่ย
ลูกผสม
เนาะสิแม่นลูกผสมล่ะเพราะมันติดด่างอยู่มาหน่อยนึงครับนะ เป็นทรงออกด่างๆหน่อยนึงแล้วก็จังหวะคูเสียงมันก็
ว่าบนเฮียกเบ้า
เออไหลคักเด้อแต่
เฮียกเลงครับ
เออเหียกเลงคักสิแม่นลูกผสมมาล่ะครับ
ว่าดีครับ
อืม นี่ครับนี่จังหวะคูเนี่ย
แต่ว่าโยนมวนมัน
ตัวเนี่ย
เออโยนมวนครับ
อืม
เฮียกับครูหันเป็นนกผสม
อืมเหียกกับคูเป็นนกผสมแต่ว่าตอนขันโยนน่ะม่วนอยู่
หันโยนนี่ดี
อืมขันโยนดี
หันโยนเป็นนกป่า
โอ้ อืม นี่ครับ โอ้ อืม นี่ครับ นี่ นี่ครับ อ๋อ นะครับมันมีนี่คนดังอยู่หั่น สิแม่นลูกผสมแล้วนะ ติดด่างมาอยู่นิดหน่อยครับ นี่ ตัวนี้สิแม่นลูกเพาะลูกผสมละ แต่ว่าเจ้าของเก่าเขาคุณพ่อว่าเพิ่นว่าเพิ่นต่อได้ว่าซั่นก็สิเป็นพวก บ่นกปล่อยมาหลุดมาหรือว่านี่แหละครับ
อันนั้นกับมูนกหลุดโคกหลุดกรงไปไปผสมนกป่า
อ๋อ โอ้
มันจะเป็นลูกผสมอ่ะ
อืม สมมุตินี่นกผสมกันหลายเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อาจจะหลุดไปหรือว่าปล่อยไปจังซี่ครับมันก็ไปผสมกับนกป่า
อ่า
แล้วก็สิเฮ็ดให้เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาอีกแล้วเนาะพ่อเนาะเออ
สายพันธุ์ใหม่ๆ
อืม เขาว่าเขาต่อได้ว่าซั่นคุณพ่อว่า นี่ครับตัวเสียงใหญ่ที่ว่าคุณพ่อมัก เรามันเสียงใหญ่ดีขันโยนม่วนว่าซั่น นี่ครับก็มี สองตัวนี่นะชุดใหม่ของคุณพ่อ ก็บ่ได้มาเล่นน้ำเล้าตะโดนนะครับ มารอบนี้ก็แวะเขามาเบิ่งนกว่าเห็นได้ยินข่าวว่าเราสิแบ่งนกว่าซั่น นะครับถึงเราก็เป็นสร้างเฮ็ดตุ่มเองนี่ตุ่มสองอันนี้เราก็เฮ็ดเองครับ เฮ็ดเองพะเนียดก็ดีเฮ็ดเองอีกครับนี่ครับก็รอติดตามเบิ่งว่าเสร็จแล้วมันสิเป็นหน้าตาจังได <laughs> ก็รอคุณพ่อเฮ็ดแล้วๆพุ่นละก็สิได้เฮ็ดแล้วๆสิได้ไปต่อนำกันอยู่ละชุดเนี่ยบาดเนี่ย เพราะว่าผมก็ นี่ครับเตรียมพะเนียดไว้คือกันสิได้ออกป่ากับเราอยู่โอ้ก็ นี่ครับก็ มีสองตัวนี้แหละครับนกของคุณพ่ออันผู้ใด มักสนใจยังไงเบิ่งตัวนี้ก็เข้ามาเบิ่งน้ำเล้าเอาเลย
ตัวละพันห้าเฮ้ย
โอ้ ราคาเดียวกันแต่ปะ
ราคาเดียวกัน
โอ้ราคาเดียวกัน
ผู้ใดมักเลงแท้เอาตัวนี้ผู้ใดมักพอดีเอาตัวนั้น
เออโอ้ โอ้ ครับ
แล้วแต่มัก
อืมแล้วแต่มัก ราคาเดียวกันว่าซั่นสิบห้าใบแดงครับ สิบห้าใบแดง บ่ได้ส่งครับผมกะ คุณพ่อว่าให้เขามาเบิ่งมาชมเอาว่าซั่น อ่าครับก็ไว้ประมาณนี้ครับ อ่าครับพอดีกับ เห็น คุณพ่อนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดเพนียดเดี๋ยวพอดีแล้วผมก็เลยสิถามลองมึงว่าเรามีสูตรโศกเพนียดปะ มีมีสูตรโศกบ่พ่อ โศกสูตรของพ่อเนี่ยเอาลองลองบอกเนี่ย
มันมันแล้วแต่
แล้วแต่คนแม่นบ่เอาสูตรของพ่อนั่นแหละเอาพ่อให้เป็นความรู้ให้กับเพิ่นซุ้ม
แล้วแต่ ของพ่อก็ว่าตั้งหม่องใดพอดีก็ตัดรถนี่ล่ะ
อ่า โอ้เด้
เอาซ้ำใดพอดีก็เอาเลยเท่านั้นล่ะ
กะเอาเลยมันฮะ
ก็เลย
อืม แล้วแต่คนแต่ผู้ลางคนเพิ่นมีสูตรโศกบ่ เฮ็ดจังได
บ่ฮู้คือกัน
โอ้ อันนี้พอได้เรียนมาจากผู้ใดบ้างนะเฮ็ดเพนียดเฮ็ดเจ้าของเฮ็ดเองเลย
โอ้ยคือเฮ็ดเองซื่อๆนี่แหละ
โอ้
เบิ่งของเพิ่นแล้วก็มาเฮ็ดซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้ บ่ได้เรียนมาจากไผเลยแม่นเถาะอ๋อเฮาก็
ว่า
เบิ่งว่าของเพิ่นเฮ็ดจังไดแล้วเฮาก็มาเบิ่งแล้วก็ปรับใส่เอาเลยติ
เออมักแบบใดก็เฮ็ดเอาซื่อๆนี่ล่ะ
อ๋อ นั่นคือว่าอั่นไปพ้อนกตัวใดก็ตัวนำมาสิบกว่าปีนะครับคุณพ่อเฉวียนน่ะมันแม่นอีหลีบ่นกตัวนั้นน่ะ
แม่น
โอ้ยนำสิบกว่าปี สิบกว่าปีนี่พอเห็นมันตั้งแต่เหียงขันเลยแต่หรือจังได
เห็นแต่มันห่าวขึ้นที่แรกนี่
เปิดสิบกว่าปีนกป่า เมื่อที่ไปกับคุณพ่อเฉวียนมื้อนั้นนะครับก็ เห็นเล่าเว้าให้กับ นี่แหละว่าเรานำกับคุณพ่อดงว่านกตัวนี้ใช้เวลานำมาสิบกว่าปีแล้วสิบปี เฮ็ดดีครับเจ้าพ่อ
เฮ็ดดีครับ
คันผู้ใดได้ก็สิไปนำเอาวันเถอะ
ว้ายขอแลกเลยล่ะ
<laughs> โอ้ขอแลกเลยนะโอ้นี่ครับ แต่ว่านกตัวนั้นนี่สุดยอดของนกอีหลีนั่นแหละ แกเดี๋ยวเมื่อใดมีโอกาสก็สิไปตามให้คุณพ่อเบิ่งก่อนมันสิคือบ่เพราะว่า มันบ่เคยเจอนกดินจักเที่ยว่าซั่นว่า เจอแต่นกพะเนียด เดี๋ยวสิได้เอานกดินไปร้องให้ลาวเบิ่งหาเทื่อว่าได้ ว่าซั่น สิบกว่าปี นกแต่ละตัวนี่อายุไขมันโดนปานใดพ่อตามที่พ่อเลี้ยงมาเนี่ยคือ
โอ้โดน
พอพอยี่สิบกว่าปะหรือสี่สิบ
ยืนก็คน
เต้อืม
นกแต่ละตัวนี่ยืนก็คน
โอ้
คนนกเขานี่ยืนก็คนนะ
โอ้
บ่แม่นธรรมดานกเขายืนก็คน
เออ หูโดนสุดตามที่พ่อเคยเลี้ยงพ่อเลี้ยงจักปี
ตัวโดนสุด
อ่า หลายปีบ่เคยเคยเลี้ยงที่ว่ามันตายค้ากันบ่
บ่ขายก่อน
โอ้ส่วนมากก็มีแต่เลี้ยงไปแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเนาะ
เออ
ส่วนมากบ่ค่อยได้อยู่โดนปานใดดอกติ
โตอยู่โดนก็มีแต่ว่าผลสุดท้ายก็ขายคือเก่า
โอ้
โตอยู่โดนก็โตสามกุกเลย อยู่ได้โดน
อืม จักปีพอ
ให้ว่า ออกโรงเรียนบ่ตั้งแต่สมัยเรียนกับพ่อใหญ่ผาพ่อใหญ่ขันตาพุ่นน่ะ
อืม
นกตัวนั้นนี่ จนว่า มันเบิดนก จังค่อยได้ขาย
โอ
เบิดนก้ต่อ นกป่าบ่มี
อ่า
เบิดนกป่าจังค่อยขายขายห้าร้อย ปัดขายอ่ะ
สมัยตะกี้เนาะ
สมัยตะกี้นกตัวห้าร้อยโอ้ ผู้ใดก็ว่ามึงนกตัวน้อยๆขายได้เงินฮอดห้าร้อย
อืม
เก่งแท้พะนะ
โอ้ตั้งแต่สมัยเงินนั่น
เออเงินอึดอยาก
เงินพันซ้ำเงินหมื่นพุ่นน่ะแม่นบ่สมัยตะกี้
เออก็สมัยเงินอึดอยาก้
โอ ก็แสดงว่าโดนเติบครับก็โอ้นี่ครับก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากคุณพ่อเฮาก็
ว่าคนนกนี่ยืน
อ่า อืม อายุดีเลยแหละติ
ทำใด ทำไหนทำหนึ่งนี่บ่มีตาย คันบ่เบิดขาดเออเวียนได้หรือขาดน้ำขาดเนี่ย
ขาดน้ำขาดเงี้ย <laughs> เออ โอ
จัง้สิตาย
อายุโดนเลยครับแล้วว่านกแต่ละตัวนี่เลี้ยงได้ สิบปียี่สิบปีก็บ่ตายแล้วเนาะพ่อเนาะโอ้คันเฮาเลี้ยงดีๆเลยติ
บ่บ่ตาย คันเลี้ยงดีก็ยังคือเก่า
อืมครับก็เป็นเนี่ยครับอ่ะก็ ถือว่าได้ความรู้จากคุณพ่อเล็กๆน้อยๆแหละครับเฮาก็ประมาณนี้นะครับก็ มื้อนี้นะครับเนาะผมก็สิขอเนี่ยครับจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับสิได้เฮ็ดคลิปอ่าเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้กับคุณพ่อดวงเย็นขอลาไปก่อนนะคุณพ่อสวัสดีครับ
ดีครับ